นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ แบตเตอรี่รถยนต์ มีหน้าที่ส่งกระแสไฟที่มีอยู่ในแบตเตอรี่ไปยังมอเตอร์สตาร์ท เพื่อทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติด เมื่อเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ก็หมดหน้าที่ จากนั้นในเครื่องยนต์จะมีไดชาร์จ ซึ่งมีหน้าที่ชาร์จกระแสไฟกลับเข้าไปยังแบตเตอรี่จนเต็มเรียบร้อยแล้ว จะมีอุปกรณ์ตัดไฟในรถยนต์เรียกว่าคัทเอาท์ ทำหน้าที่ตัดการชาร์จไฟ ไม่ให้กระแสไฟถูกชาร์จเข้าไปแบตเตอรี่มากเกินหรือน้อยเกินไป เนื่องจากถ้าแบตเตอรี่ได้รับไฟมากหรือน้อยเกินไปแล้ว จะทำให้แบตเตอรี่นั้นเกิดอาการเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร สำหรับแบตเตอรี่รถยนต์สามารถแบ่งออกได้เป็นสองรูปแบบตามลักษณะคือ แบตเตอรี่แบบต้องเติมน้ำกลั่น และแบตเตอรี่แบบพร้อมใช้ ซึ่งทั้งสองแบบนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับแบตเตอรี่ทั้งสองแบบกันให้มากขึ้นดีกว่าครับ แบตเตอรี่เติมน้ำ เป็นแบตเตอรี่ที่ต้องทำการเติมกรดเจือจาง แล้วทำการชาร์จไฟก่อนนำไปใช้งาน และผู้ใช้ควรหมั่นตรวจสอบดูระดับของน้ำให้อยู่ที่ขีดบนเท่านั้น หากน้ำต่ำกว่าที่ขีดกำหนดให้เติมน้ำกลั่นเท่านั้น ให้จนระดับของเหลวภายในที่อยู่บนขีดบนของแบตเตอรี่ โดยควรหมั่นตรวจดูอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แบตเตอรี่พร้อมใช้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ แบตเตอรี่ไฮบริด คือ แบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ทันที แต่ยังคงต้องคอยดูแลระดับน้ำในแบตเตอรี่ไม่ให้ต่ำกว่าระดับเช่นเดียวกันกับแบตเตอรี่แบบน้ำ แบตเตอรี่ เอส เอ็ม เอฟ หมายถึงแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ทันที และไม่ต้องดูแลตลอดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เลย โดยสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานเบื้องต้นได้จากการดูที่ตาแมวเท่านั้น การดูแลแบตเตอรี่รถยนต์ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องยุ่งยากแต่อย่างใด ทุกท่านสามารถดูแลเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้ท่านสามารถใช้แบตเตอรี่ที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคา โดยมีสิ่งที่ควรทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตรวจดูระดับน้ำในแบตเตอรี่ให้อยู่ที่ขีดที่กำหนดไว้เสมอ หากระดับน้ำในระบบพร่องไปให้เติมน้ำกลั่นในทันที ให้อยู่ที่ขีดบน upper level สอง ควรทำการตรวจเช็คอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง สาม ตรวจดูที่ตาแมวจะอยู่บนฝาของแบตเตอรี่ สังเกตดูว่าถ้าแบตเตอรี่ยังคงสถานะการทำงานปกติ ตาแมวต้องแสดงเป็นสีเขียวเท่านั้น หากเป็นสีอื่นควรนำรถไปปรึกษาช่างทันที ข้อแนะนำในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ การเลือกแบตเตอรี่ทุกครั้งควรใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเท่าเดิมและมีแอมป์เท่าเดิม เนื่องจากขนาดและแอมป์ที่ใช้อยู่เดิมนั้นเหมาะสมกับรถยนต์อยู่แล้ว โดยวิศวกรจากโรงงานผลิตรถยนต์ได้กำหนดให้แบตเตอรี่เหมาะสมกับอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าในรถยนต์แต่ละรุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว หากต้องการจะเพิ่มขนาดและแอมป์แบตเตอรี่ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดครับ